ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพูดถึงสายไฟนะครับ อันนี้สายไฟที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือเป็นสายไฟใหม่นะครับ ยังคือยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ผมซื้อมาประมาณน่าจะปีกว่าๆสองปีประมาณเนี้ยนะครับ แต่เอาวางไว้ในกล่องเฉยๆนะครับ คือคือไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็เอามาเอามาเสียบเอามาต่อไฟดูนะครับ ผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมไฟถึงไม่ยอมเข้านะครับ คือไฟไม่วิ่งมาเลยอะนะครับ แปลกใจทั้งๆที่ สายไฟแล้วก็ซื้อใหม่เราไม่เคยใช้เลยนะครับ ปกติ ถ้าไฟไม่วิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเกิดจากสายไฟที่เก่าๆแบบใช้มานานแล้วใช่ไหมครับ อาจจะมีการ spark การช็อตอะไรต่างๆนะครับ สายไฟเสื่อมคุณภาพ แต่อันเนี้ยนะครับผมไม่เคยใช้เลย <laughs> นะครับ แต่ก็เสื่อมคุณภาพนะครับ พูดง่ายก็คือสายไฟแบบคุณภาพต่ำว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ผมซื้อน่าจะ เอ่อเส้นละยี่สิบกว่าบาทอะประมาณยี่สิบห้าบาทจำไม่ได้นะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ ราคาประมาณนี้นะนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวผมจะเช็คดูว่า สายไฟน่ะนะครับเนาะสายไฟมันก็มีอยู่สองขั้วใช่ไหมสองสองสายใช่ไหมนะครับ ว่าไฟมันเชื่อมหากันไหมนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้วัดนะครับ ถ้าไฟเชื่อมหากันนะนะครับ มันต้องคือเดี๋ยวนะ นะครับอ่ะสมมุตินะครับ คือผมใช้ตัวนี้กันแล้วกัน อ่ะผมจะใช้ตัวนี้วัดกันแล้วกันนะครับ คือถ้าสายไฟใช่ไหมถ้าสายไฟเชื่อมหากันมันต้องอ่าเราแตะป๊อปแตะป๊อป นะครับ เครื่องมันต้องดังใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าสายไฟคืออ่าสายสายเส้นเนี้ยมันมันเชื่อมหากันนะครับ อันนี้ผมใช้ไขควงใช่ไหมนะครับอ่าแตะป๊อป แตะป๊อป มันก็ต้องดังแบบนี้นะครับ อันนี้คือไฟเชื่อมหากันนะครับอ่ะผมจะใช้ อ่าคือคือผมจะลองวัดดูนะนะครับอ่าผมลองแตะขั้วนี้นะครับ แตะขั้วนี้ปุ๊บอ่า อ่าผมเลือกออกมาสักขั้วหนึ่งนะครับ ถ้าไฟดังด้านไหนก็แสดงว่า นะครับ ก็คือเส้นนั่นแหละนะครับ อ่า แสดงว่าอ่าปลั๊กด้านนี้นะครับ ก็คือเป็นสายไฟด้านนี้ แสดงว่าสายเนี้ย ไม่ขาด นะครับ สายปกตินะครับอ่าทีนี้ผมก็เปลี่ยนมาด้านนี้ ด้านนี้นะนะครับ ด้านนี้ก็ต้องเป็นเส้นนี้ใช่ไหมครับอ่ะลองวัดดูนะ เห็นไหมครับ ไม่ดังครับ ไม่ดังครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องผมเสียนะ <laughs> ไม่ดังครับ ไม่ดัง เส้นนี้มีปัญหาครับ สังเกตไหม เนี่ย คือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เริ่มขาดละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองอ่าลอง ลองแกะสายไฟให้ดูนะครับ ว่ามันมีมันมันเสื่อมคุณภาพยังไงนะครับ ปกติเราปอกสายไฟแล้วก็ปอกแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ใช้คัตเตอร์ใช่ไหมนะครับอ่าผมลองปอกเส้นนี้นะนะครับเราก็ ตัดตัดตัดนะครับแบบนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ตัดถึงถึงทองแดงข้างในนะครับเสร็จแล้วก็ นะครับ แล้วก็ดึงใช่ไหมครับแล้วก็ดึงใช่ไหม ดึงอย่างนี้ใช่ไหมครับคือเขาก็ไม่ขาดใช่ไหมเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เนี่ยเขาก็ไม่ขาดนะครับแต่เส้นนี้ดูนะนะครับ สาย สายนี้จะมีปัญหาอ่ะดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตัดดูนะนะครับ นี่ นี่นี่สังเกตไหมครับ แทนที่แทนที่คือเราคือเราใช้คัตเตอร์ตัดเฉพาะอ่าพลาสติกข้างนอกใช่ไหมแทนที่เวลาดึงเนี่ยพลาสติกมันก็ต้องรูดออกมาใช่ไหมครับเหลือแต่เส้นสายไฟแบบนี้ ใช่ไหมแต่อันเนี้ย หลุดออกมาทั้งยวงเลยอ่ะคือหยุดหลุดออกมาแบบ คือ โอ้มันมันหลุดออกมาเลยอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเส้นนี้นะ อ่ะ อ่ะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็ดึงนะ ดึงนะครับ นี่ คือด้านนี้เขาดี อ่ะไม่มีปัญหาเลยครับเส้นนี้แต่เส้นนี้นะครับ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะ อ่ะผมก็ตัดใช่ไหม คืออันนี้ผมผมตัดนี่ผมไม่ใช่ตัดทองแดงนะครับผมตัดแต่ ฉนวนหุ้มนะครับเสร็จแล้วก็ดึง นี่ นะครับ เพื่อนๆดูครับ มันกระจุยกระจายมันยุ่ยยังไงไม่รู้นะครับ เนี่ยนะครับ คือ ลวดเสื่อมคุณภาพครับผม คือลวดนะ นะครับลวดเสื่อมคุณภาพแล้วฉนวนหุ้มตรงนี้ก็เสื่อมคุณภาพด้วยแต่ไอสายหุ้มข้างนอกสุดเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับ ยังยังยังไม่แข็งไม่กรอบอะไรนะยังใช้ได้อยู่นะครับฉนวนข้างนอกแต่ ฉนวนชั้นที่สองข้างในอ่ะรู้สึกว่าเริ่มคือเริ่มความยืดหยุ่นไม่ค่อยมีนะครับด้านนี้ยังโอเคอยู่นะครับ อ่ะ อ่ะเปรียบเทียบระหว่างสองสองด้านนะครับเดี๋ยวผมลองอ่า ตัดเอาฉนวนด้านนี้ออกนะครับ ด้านนี้นะ อ่ะผมก็ตัดใช่ไหม อ่าหั่นหั่นหน่อยแล้วก็ดึงใช่ครับ ด้านนี้เขาไม่มีปัญหานะครับเนี่ย สังเกตไหม ด้านนี้เขาก็ไม่มีปัญหาอันนี้เราก็ปลอกสายไฟทั่วไปเราก็ปลอกแบบนี้ใช่ไหมนะครับอ่ะทีนี้ด้านนี้นะครับด้านนี้นะ นะครับอันนี้ผมก็ปอกตามปกติของผมนี่แหละอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ดึง นะครับอ่ะดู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 นะครับดูความยุ่ย คือสายไฟอ่ะดูเปรียบเทียบสองด้านเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ทุกท่านดูสังเกตนะครับด้านนี้จะใสเงาเลยแต่ด้านนี้จะเป็นฝุ่นเป็นแบบ เหมือนกับมอดกินอะ <laughs> เหมือนกับ <laughs> แมงอะไรกินนะครับ มันยุ่ยยังไงไม่รู้นะครับ ด้านนี้นะ ผมก็แปลกใจ เอ๊ะสายไฟทำไมดูดูครับ เพื่อนๆดูครับ ทั้งทั้งที่ผมก็ปอกปอกเหมือนกันเลยนะ แต่แต่ด้านนี้นะครับ ยุ่ยไม่ได้เรื่องเลยอะนะครับ เนี่ยความเงาความอะไรต่างๆ มันคือเสื่อมคุณภาพจริงๆอะนะครับ โอ้ คือบางทีเราก็โทษว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเสียใช่ไหม นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราไม่มี คือมันมีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมมาตรวจสายไฟด้วยนะครับ สายไฟคุณภาพต่ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คืออผมซื้อมาหลายเส้นด้วยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่เคยใช้เลยครับ ซื้อมาหลายเส้น นะครับ ก็ คงจะเอาสายเอาไว้มัดของมัดอะไรเนาะ <laughs> นะครับ จะเอามาทำเป็นสายไฟนี่คงไม่ได้เรื่องแล้วล่ะนะครับ ก็ มันเสียมันไม่มีมันคุณภาพต่ำครับผม ถือว่าเป็นสายที่มีคุณภาพต่ำ ต่ำตามราคานะครับ ผมซื้อมาร้อยกว่าไอเอ่อยี่สิบกว่าบาทนี่นะครับ เพื่อนๆดู เวลาเราดึงอ่ะ สาย ลวดขาดเลยอ่ะกระจุยกระจายเลยอ่ะนะครับ เปรียบเทียบจากด้านนี้นะครับอ่ะสมมติด้านนี้ผมก็ตัดยาวแบบนี้เลยนะอ่ะดูนะ ด้านนี้เขาไม่มีปัญหานะครับ นี่ อ่ะ อ่ะตรงนี้นะครับอ่ะผมดึงนะ นี่ นี่ อันนี้คือลวดคุณภาพดีครับ นะครับลวดคุณภาพดีครับเขาไม่มีปัญหาครับเรื่องการขาดอะไรต่างๆ แล้วก็สีสังเกตไหมใสเงางามเลยแต่ด้านนี้นะครับ โอ้โหมันเหมือนกับมีฝุ่นมีแป้งอะไรไม่รู้ข้างในนะหมายถึงอยู่ข้างในไอ้ตรง ตรงลวดอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห เราก็ไม่รู้ใช่ไหม อันนี้คือรู้สึกว่าผมสั่งซื้อในเพจนะครับเนี่ยเพจอะไรผมก็จะไม่ได้แล้วล่ะนะครับ นี่ นะครับนี่นี่ หลุดแบบนี้เลยอ่ะนะครับคือเมื่อกี้ผมหั่นตรงนี้ หั่นตรงนี้พอดึงปุ๊บตรงนี้ขาดครับเนี่ย เนี่ยขาดไปเลยอ่ะ นะครับ เนี่ย ขาดแบบนี้เลยอ่ะโอ้โห ความยาวเดี๋ยวนะผมว่าลองวัดดูประมาณเมตรกว่าๆครับความยาวนะ ความยาวเส้นเส้นยาวๆนี้นะครับประมาณเมตรกว่าๆก็ไม่ได้เรื่องครับไม่ได้เรื่องเลย โอ้โห ดังนั้นแล้วก็ จริงๆแล้ว ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับในการซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับยิ่งเวลาเรา ซื้อมาใช้ใช่ไหมมันก็ต้องอยู่กับเรานานๆนะครับแล้วก็สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็คือเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับปัญหาของการใช้สายไฟที่ไม่มีคุณภาพนะครับก็จะเป็นสภาพแบบผมนะครับยังไงก็ฝากกับทุกๆท่านเนาะนะครับเป็นอุทาหรณ์เนาะนะครับถ้าหากว่าสายไฟนะครับก็เลือกที่ ดีมีคุณภาพหน่อยนะครับก็ไม่ต้องมาเจออย่างผมนะครับตอนแรกผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมเสียบแล้วไฟไม่ออกไฟไม่ออกทั้งที่อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็ไม่มีปัญหานะครับพอมาเช็คดูสายไฟเอ้านะครับดังนั้นแล้วอุปกรณ์นะครับที่ผมแนะนำเลยนะเพื่อนๆควรจะมีในบ้านนะครับก็คือมิเตอร์นะครับมิเตอร์นะจะเป็นมิเตอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับหรือว่านะครับ หรือว่าเป็นมิเตอร์เดี๋ยวนะ อีกตัวหนึ่งของผมไปไหนละ อ่านะครับ อ่ะหรือว่าเป็นมิเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้มิเตอร์เข็มก็วัดได้เหมือนกันนะวัดสายไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับเอ่อถ้าเป็นมิเตอร์ ถ้าเป็นมิเตอร์เอ่อ เข็มนะครับมิเตอร์เข็มมันก็วัดได้นะครับ นี่นะครับเราก็หมุนไปที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมคูณหนึ่งนะครับ อ่า อ่า นะครับ คือเพื่อนๆมีติดบ้านเอาไว้ก็จะดีนะครับแม่บ้านก็มีได้นะไม่ใช่ว่าแม่บ้านทำไม่เป็นนะครับแม่บ้านก็สามารถที่จะทำได้นะครับอ่ะสมมติผมจะลองวัดไขควงนะครับเปรียบเสมือนเป็นสายไฟใช่ไหมนะครับโอเค อ่ะ อ่ะทีนี้ผมใช้ มิเตอร์เข็มนะครับมิเตอร์เข็มวัดนะนะครับอ่ะเราก็แตะสังเกตเดี๋ยวเข็มมันจะเด้งนะครับอ่า อ่ะสังเกตไหมครับเข็มเข็มมันเด้งขึ้นมาหาเลขศูนย์นะครับก็แสดงว่าสายไฟเชื่อมหากันนะครับ อย่างเงี้ย อ่ะเพื่อนๆดูเข็มนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ อ่าเดี๋ยวนะมันมันมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม นะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหมอ่ะนะครับ อ่ะ อ่ะอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแบบเนี้ย ใช้มิเตอร์เข็มก็วัดได้อ่าหรือว่าอันนี้มิเตอร์ดิจิตอลใช่ไหมนะครับ มิเตอร์ดิจิตอลก็วัดได้ครับมิเตอร์ดิจิตอลส่วนใหญ่เขาจะมีเสียงด้วยใช่ไหมอ่าลองวัดดูนะครับ อ่าแล้วเขาก็จะมีไฟขึ้น นะครับ แต่ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ต้องดูเข็มเอานะครับถ้าแบบมันเด้งมาก็แสดงว่าสายไฟปกติอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับดังนั้นแล้วเอ่อเราก็มีเอาเก็บไว้มีในบ้านนะครับเนาะเราใช้วัดสายฟงสายไฟวัดความต้านทานโอ้มันมีหลากหลายนะครับเราก็ไปศึกษาดูนะครับรู้สึกว่าผมก็มีทำรีวิวไว้เหมือนกันนะครับทั้งสองตัวนะครับ ก็ แต่สาระของเราวันนี้เรามาพูดถึง สายไฟใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ คอนเทนต์อันนี้ก็คือสาระวันนี้นะครับก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับการใช้สายไฟที่มีคุณภาพนะครับกับไม่มีคุณภาพ ยังไงนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับครับลากันไปก่อนขอบคุณครับ